มาแม่เข้ามามัน
เอ้ย
อาจจะอึดอัดแม่ก้าวดีๆแม่
ทำไมอ่ะ
แม่มันแลบลิ้นให้ผมไหมเนี่ย
อะไรหุ้ยอะไรว้าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูก
ขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยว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 
อะไรอะไร
เอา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  เดี๋ยว
โอ๊ยแล้วจะล้างทำไมล่ะอีจังไร
กูล้างที่ไหนนะกูกลัวแม่ล่วง
ชิบหายเนี่ยขอบเรือก็บาดขาแม่
แม่ก้าวไวๆค่ะ
ไอ้
กูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อืม
เออเออ
ค่อยๆขึ้นแม่
เอออ่ะมาลูกอ่ะอ่า
แล้วก็อย่าเพิ่งนะ
อย่าเพิ่งนะลูกนะ
อย่าดีๆขึ้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวนี้ขึ้นลูกเออเออเหมาะมากโอ๊ยโอ๊ย พังพังหมดเรือกูเนี่ย อ่ะ ทิป
แม่ผมพร้อมแล้วนะ
จ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวพร้อมแน่นะ
ผมไปนะแม่
อ่า อ่าให้ดีนะให้ดีนะ
ตาย ตาย ตาย
เดี๋ยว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 ดูลูก
ครับ
แม่ว่าค่อยๆสตาร์ทใหม่ไหมลูกนะ
แม่เครื่องมันแปลกๆนะแม่นะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวผมขอดูเครื่องก่อน
อ่าหนูเช็คเครื่องหน่อยสิมันแปลกๆนะลูกนะเออเช็คหน่อยเช็คหน่อย เป็นมึงเป็นไงลูก ดูให้แน่ดูให้แน่ใจนะลูกนะ
แม่
ขยับมานิ้วหน่อยนะลูกนะ
ผมว่าไปแท็กซี่ดีกว่า
มันเป็นยังไงอะลูก
ผมว่าสายไฟไหม้แม่
เฮ้ยเรือเพิ่งซื้อมาจะมามงมาไม่อะไร
ไหม้ดำเมี่ยมพันกันยุ่งไปหมด
มึงไม่ได้เรื่องดูไม่เป็นดิ จัดการหน่อยสิดูสิมึงดูท้ายเรือสิว่ามันเป็นยังไง
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูจะเปิดกระโปรงดูก่อนค่ะ
เออจะไปเที่ยวในเรือจะมีปัญหาได้ไง
มันไม่รู้เหมือนกันนะแม่ของใหม่ด้วย
เออ
โอ้โห
ว่าไง
เฮ้ยคุณคุณหญิงแม่เจ้าค่ะ
ว่าไงลูก
อืม
ลักษณะไปไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
หม้อน้ำแตกแย่เลยเจ้าค่ะ
จริงมั้ยน่ะ
อุ้ยน้ำมันเครื่องเยิ้มเลย
คุณแม่ถ้ามันจะวิ่งได้มีอยู่ทางเดียว
ทางไหนลูก
เอาน็อตผมไปอุดก่อน
เพราะว่าไป
ถ้า ถ้ามึงอุดเนี่ยกูบอกไว้เลยนะว่าน็อตมึงหายไปเลยนะ
แม่
โอ้ย ช่วงนี้เข้ามาแรงเว้ยอะไรก็เอาเขาไม่อยู่แล้วล่ะ
มึงคิดดีๆนะก่อนที่จะมาอุดกูเนี่ย
แม่จะเขมือบหัวน็อตหนูเลยเหรอ ไม่
เอา
ไปไปไป
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเอาไปเข้าศูนย์ซ่อมดีกว่า
เออไป
ไปพร้อมแล้ว
ไป
เงี้ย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 
ฮะ
เงี้ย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 
อ่ะอ่ะโด
เงี้ย ฮะ
ไปเที่ยวก่อน
เออ
แล้วค่อยกลับมาที่บ้านกันเนาะ
เออแม่ก็ว่า
ค่อยกลับมาคุยกันที่บ้านจ้าอ่ะพร้อมแล้วไปเงี้ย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 
เออ ไป อุ้ ย